เร็วเงินการหลายอย่าง เอาไหม ใบรับประกัน แล้วมีออกซิเจน2สายก็คือ สายออกซิเจน
สวัสดีครับ ขอสอบถามเครื่องผลิต5ลิตรหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ รุ่นแรกนะคะเป็น KSOC 5N เป็นของสีเขียวค่ะ อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะเป็นของ yuwell ค่ะ 5 ลิตรเหมือนกันเนาะเป็น 7F5W อีกรุ่นหนึ่งนะคะ 5 ลิตรค่ะ เป็นของ yuwell รุ่น 9F5BW
เจ๊ครับเจ๊ครับ ผมสนใจรุ่นเนี้ยครับ 7F5W
ได้เลยค่ะ ไปดูกัน มาดูข้างในกันค่ะ มาค่ะ เปิดกล่องออกมานะคะ จะมีใบคู่มือ ใบรับประกัน สายออกซิเจน2สาย 2 เมตร แล้วก็ 5 เมตร ที่พ่นยา และกระป๋องน้ำค่ะ มาดูข้างในกันค่ะ ตัวเครื่อง ก่อนอื่นต่อกระป๋องน้ำค่ะ เสียบสายซิลิโคน นำกระป๋องใส่เข้าไปในช่อง ต่อสายซิลิโคนช่องออกซิเจน outlet น้ำที่ใส่ในกระป๋อง แนะนำใช้น้ำ sterile water เพื่อสุขภาพของผู้ป่วย ตัวเครื่องจะมีแผ่นกรองซ้ายขวา และแผ่นกรองฟิลเตอร์อยู่ด้านใน
เจ๊ครับเจ๊ครับ สอนวิธีการใช้ให้ผมด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นการใช้เครื่องผลิตออกซิเจน แนะนำปลั๊กที่ติดกับบ้าน ไม่แนะนำให้ใช้ปลั๊กพ่วง
อ๋อครับผม
ปรับ flow meter หรือว่าเกจออกซิเจน ปรับแรงดันได้ถึง 5 ลิตรต่อนาที ใช้ได้กับผู้ป่วยเจาะคอผู้ป่วยทั่วไป หน้าจอแสดงการใช้งานชั่วโมงของเครื่อง ใช้ได้ถึง 10,000 ชั่วโมง
และวิธีการต่อสายล่ะครับ
การต่อสายนำสายเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปที่กระป๋องออกซิเจน หลังจากนั้นนำปลายสายใส่ให้ผู้ป่วย ปรับออกซิเจนตามต้องการ
เจ๊ครับเจ๊ครับแล้วช่องตรงนี้เอาไว้สำหรับทำอะไรครับ
ช่องตรงนี้ใช้ไว้พ่นยา
และวิธีการต่อใช้งานล่ะครับ
วิธีการใช้ นำยาใส่ในกระป๋อง แล้วก็ปิดฝา นำสายมาต่อ คลายจุก เสียบสาย เปิดเครื่อง การพ่นยาจะใช้เวลา 30 นาที หลังจากที่ใช้งานเสร็จปิดเครื่อง นำสายออก แล้วนำจุกตรงนี้นะคะใส่เข้าไป แบบนี้ค่ะ
โอเคครับงั้นผมซื้อเครื่องตัวเนี้ยครับผม
ได้ค่ะถ้าใครสนใจนะคะสอบถามได้ค่ะที่ร้านกอล์ฟออกซิเจน ตรงข้ามที่ร้านรถพระอาจารย์พบโชคบนถนนบายพาสฝั่งตะวันตกห้วยปลากั้ง เบอร์โทร 0866725325 และ 0834809392 สวัสดีค่ะ